โรงพยาบาลธัญญารักษ์ปัตตานี สังกัดกรมการแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข หรือธัญญารักษ์ปัตตานีรีสอร์ทพิทอล บริหารโดยแพทย์หญิงนริศรางามขจรวิวัฒน์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลธัญญารักษ์ปัตตานี โรงพยาบาลธัญญารักษ์ปัตตานี เป็นโรงพยาบาลขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ เตียง มีเนื้อที่ ยี่สิบสี่ ไร่ มีบทบาทหน้าที่ในการให้บริการ ตรวจรักษา บำบัด ผู้ป่วยยาและสารเสพติดแบบครบวงจร ครอบคลุมพื้นที่ในเขตสุขภาพที่ สิบสอง เพื่อให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และลดปัญหาจากการเจ็บป่วยจากการใช้ยาเสพติดได้ ด้านการบำบัดรักษา เมื่อผู้ป่วยเข้ารับบริการผู้ป่วยนอก มีกระบวนการเข้ารับการบำบัดดังนี้ ทำบัตรผู้ป่วยที่งานเวชระเบียน ซักประวัติ พบแพทย์ หากผู้ป่วยมีภาวะฉุกเฉิน มีห้องฉุกเฉินทางยาเสพติดรองรับ นอกจากนี้ยังมีคลินิกเฉพาะโรค เช่น เมทาโดนคลินิก คลินิกผู้ป่วยยาเสพติดที่มีโรคแทรกซ้อน คลินิกวัณโรค คลินิกบุหรี่ คลินิกอาการทางจิตจากการใช้ยาเสพติด จากนั้นไปรับยาหน้างานเภสัชกรรม หอผู้ป่วยในบำบัดด้วยยา มีการให้บริการผู้ป่วย กรณีผู้ป่วยแบบทั่วไป มีการให้บริการผู้ป่วยบำบัดรักษาในห้องพิเศษ ห้อง Semi ไอ ซี ยู Addiction และมีการให้บริการห้องจำกัดพฤติกรรมสำหรับผู้ป่วยที่มีอาการทางจิตก้าวร้าวหรือ เอส เอ็ม ไอ วี หอผู้ป่วยในฟื้นฟูสมรรถภาพ ใช้เวลา เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ วัน เพื่อปรับเปลี่ยนความคิด พฤติกรรม อารมณ์ของผู้ป่วย โดยใช้รูปแบบการดูแลที่เรียกว่า ฟาสต์โมเดล การฟื้นฟูโดยใช้คู่มือหลักศาสนาอิสลาม กับการฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด มีกิจกรรมอาชีวบำบัด เป็นกระบวนการฝึกอาชีพที่เหมาะสมสำหรับผู้ป่วย มีห้องจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากการฝึกอาชีพ อาชีวบำบัดในระยะฟื้นฟูสมรรถภาพ แอดทันคาเฟ่ เป็นร้านค้าสวัสดิการ และสถานที่สำหรับฝึกอาชีพผู้ป่วยในการให้บริการเครื่องดื่ม เช่น ชา กาแฟ นอกจากนี้ยังมีบ้าน Re-entry เป็นบ้านพักเพื่อให้ผู้ป่วยเตรียมความพร้อมก่อนกลับสู่ชุมชน และบ้านกึ่งวิถี Halfway House เป็นบ้านพักชั่วคราวให้แก่ผู้ป่วยที่ไม่พร้อมจะกลับสู่สังคม เป็นกระบวนการสุดท้ายของการดูแลและการพัฒนาคุณภาพชีวิต ด้านวิจัยและพัฒนาองค์ความรู้ พัฒนาองค์ความรู้เทคโนโลยีทางการแพทย์ ด้านการบำบัดรักษาผู้ป่วยยาและสารเสพติด เพื่อสร้างนวัตกรรม การบำบัดรักษาที่ได้มาตรฐาน น่าเชื่อถืออย่างต่อเนื่อง ที่สามารถส่งต่อองค์ความรู้ไปยังเครือข่าย ด้านถ่ายทอดเทคโนโลยีการบำบัดรักษา พัฒนาเครือข่ายบริการด้านยาเสพติดให้มีศักยภาพตามแผนพัฒนาระบบบริการสาขายาเสพติด เช่น พัฒนาบุคลากรด้านยาเสพติดหลักสูตรแพทย์ และพยาบาล เทรนนิ่งมินิทัน เพื่อมุ่งเน้นให้เกิดเครือข่ายการบำบัดรักษาที่มีคุณภาพ มาตรฐานการบำบัดรักษา ด้านการควบคุมกำกับติดตามคุณภาพการบำบัดรักษา ติดตาม ควบคุม กำกับ และตรวจประเมินเพื่อรับรองคุณภาพ งานยาเสพติดในหน่วยบริการด้านการบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ป่วยยาเสพติด ทั้งสถานบริการภาครัฐ และเอกชนในเขตสุขภาพที่ สิบสอง สำนักงานแพทย์เขตสุขภาพที่ สิบสอง โรงพยาบาลธัญรักษ์ปัตตานี มีบทบาทหน้าที่เป็น focal point ระหว่างกรมการแพทย์ส่วนกลาง และสถานบริการสุขภาพ สังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข เขตสุขภาพที่ สิบสอง จำนวน เจ็ด จังหวัดภาคใต้ตอนล่าง โรงพยาบาลธัญรักษ์ปัตตานี มีผลงานเด่น เช่น การพัฒนาแนวทางการดูแลหญิงตั้งครรภ์และทารกที่เกิดจากหญิงตั้งครรภ์ใช้ยาและสารเสพติด เขตสุขภาพที่ สิบสอง การพัฒนาแนวปฏิบัติการพยาบาลผู้ป่วยเฮโรอีนที่บำบัดด้วยยาเมทาโดนระยะยาว และมีการถ่ายทอดไปยังเครือข่ายเขตสุขภาพที่ สิบสอง และพัฒนาผู้ป่วยเป็นพนักงานราชการ ตำแหน่งผู้ช่วยเหลือคนไข้ เป็นต้น ด้วยความมุ่งมั่นพัฒนาด้านบริการและวิชาการ โรงพยาบาลธัญรักษ์ปัตตานี จึงได้ผ่านการรับรองคุณภาพโรงพยาบาลจากสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาลมาอย่างต่อเนื่อง